เดี๋ยว อันนี้ตั้งข้างบนสุดนู้นจะใส่ผมแม่และชั้นที่สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสละนาสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสัมยามสุตังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพยวินาสายะธัมมยามสุตังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคมินา
เอาของพระพุทธกับข้าวพระพุทธก่อน เอากับข้าวพระพุทธน้ำหวานน้ำหวาน
ไหนเหมือนกันหมด
จากข้าว
เหมือนหมด วางมาเลย
ยก ของหวาน เดี๋ยวของหวานเดี๋ยวไว้รอบเพิ่มนั่นเดี๋ยว
หวาน
ปาไปดูตอนเอาไว้ก็ได้
จะกินเหลือแล้วเนี่ย
หมดแล้วอาจารย์
เหลือเนี่ย
เต ภัตตานิ มัตตกะปตานิสัปริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิมัตตกะปตานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาเทนันจะกลกตานังยาตกานังทีคลตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมัตตกะภัตตาหารกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจา
ตรงนี้เป็นนิดหนึ่ง ยังไม่ถวาย มีซองเดียว พูดไม่มีดอกไม้นะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาเหล่านี้
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ทั้งหลาย คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
แม่แววอยู่เก
แม่แววอยู่เก
คุณหมอสมพงษ์อยู่เก
หมอสมพงษ์อยู่เก
ญาติถนอม 1 2 3
สาธุสาธุสาธุ
สวดน้ำสวดน้ำสวดน้ำบุญในครั้งนี้ได้เทินตลอดกาลและนาน
ยะถาวา ชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปละนะโสยะถา มะดิโชติละโสยะถา
วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตราย
ให้ลูกผู้ชายให้ลูกผู้ชายอย่างเดียว